สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ใกล้เลิกงานบัวพามาชมต้นไม้กันนะคะ อันนี้ต้นพลูทองค่ะ ราชินีหินอ่อนจ้า สวยมากเลยนะคะ ใบด่างๆ บอนสีจ้า สีชมพูกำลังแตกกอนะคะ มีลูกเล็กๆ ต้นนี้เพชรชมพูค่ะ ยังไม่ออกสีนะคะ ต้นยังเล็กอยู่ ต้นนี้นางกวัก หรือกวักใบโพนะคะ อัญมณีค่ะ ออมเงินค่ะ กวักเงินกวักทองนะคะ ข้างล่างก็จะมีพลูทอง แล้วก็พลูด่างโบราณค่ะ เงินไหลมานะคะ ใบเงาวับเลย ต้นนี้อัญมณีค่ะ สวยมากๆนะคะ พลูฉลุค่ะ เศรษฐีใหม่ค่ะ เศรษฐีใหม่กำลังแตกฟอร์มกอนะคะ เงินไหลมาจ้า เพชรชมพูเหมือนกันแต่ยังไม่ออกสีนะคะ รับเงินเข้าบ้านค่ะ โพมหาลาภ ต้นนี้บัวไม่แน่ใจชื่อนะคะ แต่ต้นสวยมาก ก้านสีชมพู อันนี้ว่านมหาลาภ เศรษฐีเงินหนา มหาเศรษฐีค่ะ อันนี้เป็นออมทองนะคะ ใบสีทองค่ะ สวยมากๆเลย คู่บัลลังก์ทองจ้า มหาเศรษฐี รวยล้นฟ้า เงินไหลมาค่ะ ต้นอัญมณี อัญมณีในกระถาง8 นิ้วนะคะ รวยไม่เลิกค่ะ กวักเงินกวักทอง นกแก้วเรียกทรัพย์ รวยล้นฟ้า เงินไหลมานะคะ ที่หน้าร้านบัวจะขายกระถางละ50 บาทค่ะ แต่ไม่ได้จัดส่งนะคะ ขายเฉพาะหน้าร้านจ้า อันนี้เป็นลิ้นมังกรแคระค่ะ อันนี้เป็นกวักมรกตนะคะ งาช้าง ออมเงินค่ะ ปลูกไว้ชมนะคะ มีคนมาซื้อก็ขายค่ะ รวยล้นฟ้า อันนี้เปปเปอร์หยกนะคะ หรือว่าธูปเศรษฐี คู่บัลลังก์ทองค่ะ เฟิร์นข้าหลวง อันนี้เฟิร์นข้าหลวงนะคะ ในกระถางใบเล็ก เนี่ยค่ะ จะขายเฉพาะหน้าร้าน ไม่ได้จัดส่งค่ะ ปลูกไว้ชมด้วยขายด้วยนะคะ ผ่อนคลายค่ะ เวลาลูกค้ามาใช้บริการร้านคอมก็จะซื้อต้นไม้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าบัวขายไม่แพงค่ะ กระถางละ50 บาทเท่านั้นเอง สวยๆค่ะ 50 บาท 100 บาทแล้วแต่นะคะ อัญมณีแดงขายอยู่ที่100 บาทจ้า อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ซื้อไปปลูกไว้ชมหรือว่าเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ ไม้มงคลสวยๆนะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กแบบนี้ก็50 บาทก็ให้ได้ค่ะ อันนี้กระถาง8 นิ้วนะคะ บัวขายถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแยกเองขยายเองนะคะ เราไม่ได้รับซื้อมา ใครผ่านไปผ่านมาที่ร้าน KP Compuwtec แวะซื้อได้นะคะทุกคน